โอเคครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์โดนะครับ วันนี้มาเจอ กับคลิปสอนกีตาร์อีกแล้ว วันนี้มาสอนเรื่องเอฟเฟกต์ซะหน่อยละกันนะครับนะครับเอ่อหลายคนอาจจะยังไม่มีเอฟเฟกต์ตัวนี้หรือมีแล้วยังใช้ไม่เป็นนะครับ รอมาดูวิธีการเล่นก่อนนะครับนี่ครับไอ้เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า delay นั่นแหละฮะนะครับ เห็นไหมอาจจะเห็นนิดหนึ่งนี่ครับเนี่ยผมทำไว้ให้นะครับ ผมว่าหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาไอ้เจ้า Boss Effect นะครับมัน เป็น delay นะครับเนี่ยนะครับ หรืออาจจะมียี่ห้ออื่นก็ได้ ที่มันปรับหน้าตาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ มาเล่นเป็นเทคนิค delay แบบไหนเอ้ delay ก่อนเนี่ย delay คืออะไรคือเสียงตามนี้ อ่าเสียงตามเนี่ย delay คือเสียงตามอย่างเงี้ยนะฮะทีเนี้ย ผมก็จะลองให้เล่นดูนะว่าเอ๊ะเราจะลองเล่นปรับมันออกมาให้เป็นเพลงอย่างนี้ได้ยังไงลองมาฟังดูดูนะอย่างเช่น โอ้เห็นไหมพอเราใส่ delay เสียงมันเป็นอย่างนี้เลยครับเหมือนกับในเพลงของไททศเลยเห็นไหมไททศสมิธเลยใช่ไหมนี่เราเกิดเราปิดเสียง delay ไป เห็นปะเสียงมันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดเข้าไป เห็นไหมครับมันเล่นได้โอ้ยฟังดูอลังการมากเลยนะครับอีกเพลงอย่างของ เพลงของ David Gilmour หรือเพลงของ Pink Floyd เนี่ยแหละครับ Another Brick in the Wall หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่จริงๆแล้วเพลงนี้อยู่ในยุค เจ็ดสิบ เลยนะนะ ใช้เทคนิค delay เป็นยุคแรกๆเลยครับที่เขาใช้เทคนิค delay ในการเล่นกีตาร์เนี่ยครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับโอ้มันเป็นเสียง delay เลยถ้าเราปิดมันก็จะแบบแห้งๆแล้วก็ไม่มีเสียง เห็นไหมครับเนี่ยแหละครับเนี่ยครับทีเนี้ยมันก็จะโอ้โหมันจะต้องใช้เอฟเฟกต์อลังการมากเลยจริงๆแล้ว David Gilmour ที่เป็นมือกีตาร์ของ Pink Floyd หรือว่าเอ่อมือกีตาร์ของวงไททศเนี่ยนะครับเขาก็ใช้ effect delay ที่อาจจะแพงแพงมากๆนะครับเพื่อให้ได้เสียงที่ดีแต่ทีนี้ผมก็เอาจากมาใช้กับสำหรับคนที่มันมีมีแค่ Boss เนี่ยทำไงมีแค่ Boss เอ่อ ดี ดี สาม อ่ะ ดี ดี สาม นะ อ่ะ ดี ดี สาม เนี่ยนะครับ จะปรับมันยังไง ให้มันใกล้เคียงกับไอเสียงเพลงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับ โอเค อย่างที่ผมบอก ถ้าอธิบายคงเยอะยาวมาก แต่ทีนี้เอาแค่บอกว่า ปุ่มมันมีกี่ปุ่มเห็นไหมแล้วทำหน้าที่อะไรบ้างดีกว่า แล้วปรับแบบไหน ลองดูนะครับ ไอ้เจ้า เลเวลเนี่ยนะครับ ทาง เนี่ยปุ่มเนี้ย ปุ่มแรกสุดเนี่ยนะครับ ถ้าปิดมันก็จะไม่มีเสียงเลย ทีนี้เปิดสุดเลยครับ เปิดให้เสียงตาม มันดังเท่ากับเสียงจริงนะครับ นะฮะ เปิดไปสุดเลยแบบนี้ ส่วนแบบนี้คือ F back ย่อมาจาก feedback feedback คืออะไร จำไว้ว่าคือการทำให้เสียงตาม กี่ครั้งนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมจะมันค่อยๆหายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ตามประมาณสามครั้งเห็นไหม เปิดไปประมาณสิบโมงอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้ ย่อมาจากเอ่อ อะไรนะ D time ก็ย่อมาจาก delay time นะครับ เปิดไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือเกือบเกือบเที่ยงเนี่ยแหละครับนะฮะ จำไว้ว่า delay time คืออะไร time คือเวลา จำไว้ว่า time คือตามเร็วตามช้า เวลาเนี่ย เวลาเร็วหรือช้า จำไว้นะ F back คือ feedback ตามกี่ครั้ง delay time คือ ตามเร็วตามช้านะครับ เปิดไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงฮะ แล้วก็ต้องใช้หูฟังนะ เพราะว่ามันอันนี้มันไม่สามารถบอกเป็นเลขได้ เราต้องใช้หูฟังเดียว ฟังอย่างนี้ครับ แตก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  ลองปรับตามแล้วมันเท่าให้เท่ากับผมอ่ะ มันจะเล่นได้ครับ โอเคครับ ทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ยิ่งคุณปิดไปทางเนี้ย มันจะยิ่งเร็วขึ้น แต่ถ้าคุณปิดไปทางนี้ อย่างเงี้ย มันจะยิ่งช้าตามช้าลง เพราะฉะนั้น ปรับไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมง หรือถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเร็วหรือช้าไป เราขยับมันมันหน่อยนะครับ ลองดู แต่ว่าผมปรับไว้ประมาณนี้ครับ ถึงจะได้เสียงเป็นอย่างเงี้ยนะครับ และปุ่มสุดท้ายคือ millisecond มันจะมี เอ่อ ก็คือ ความเร็วของ delay ครับ มันจะมี short medium long อย่างเงี้ยครับ เปิดไปที่ เอ่อ L แปดร้อย เอ็ม เอส นะครับ เปิดไปที่ แปดร้อย เอ็ม เอส เปิดไว้เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้ผมให้ดูทีหนึ่งอ๋อ เปิดตามประมาณนี้ก่อน ขยับนิดขยับหน่อยได้ตามให้มันตรงกับผมนะครับ delay แต่ละตัวมันจะถามไม่เท่ากันนะครับ ลองดู ทีนี้ผมมีอีกตัวไว้นะครับ ผมไปเลยไปถึง แต่มันจะเป็นเสียงตามนะ คุณจะได้เสียงตามอันนี้ผมเปิดไว้ ทีนี้คุณก็ลองดู เนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย มันจะไม่มีเสียง <coughs> แล้วคุณก็เปิดแล้ว มันจะได้ยินเสียงตามแล้ว ปิด อ่าเนี่ยครับ คุณก็จะได้แล้วเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ คุณก็สามารถเล่นเป็นเพลง อ่า ผมยกตัวอย่างเพลงไททศก่อน ถ้าเราเล่นอย่างนี้จะเป็นยังไงครับ เราจะเล่นนี่ นี่แบบปิดนะครับ อ่ะทีนี้ผมเปิด เล่นเหมือนเดิม เห็นไหมครับ คุณก็จะได้แล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นเพลงไททศก็เดี๋ยวที่ผมให้เป็นแนวคิดนะครับ ไม่ได้มาสอนเพลงเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆจังๆนะครับ เป็นแนวคิดสำหรับการใช้เอฟเฟกต์อ่ะอีกเพลงหนึ่งสมมติของเพลง Another Brick in the Wall อ่ะที่ผมปิด delay มันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ทีนี้ผมเปิด delay เข้าไปเล่นเหมือนเดิม เห็นไหมครับเนี่ยครับก็จะได้เทคนิค delay แบบเล่นก็เรียกว่าการเล่น delay แบบโน้ตตัวกระเบ็ดประจุด ซึ่งอันนี้ไม่ต้องสนใจหรอกนะครับ เพราะว่าหลายคนถ้าไม่มีความรู้เรื่องที่อาจจะงงนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ